ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว เย้ วันนี้ก็อยู่อย่างเดิม Survival Game เย้ โอเค เกมจะเริ่มแล้ว ปึ๊บ แล้วเมื่อกี้ผมกดอะไรไป อันนี้สิ ไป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 ก่อน ไปก่อน โอเค วัน อ่า วันนี้วันอะไรวะ อ่ะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันลอยกระทง เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้วันปีใหม่จ้า ก็นะ เล่นเกมรอปีใหม่ <laughs> ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวหลับ เราต้องเขาดาว แต่เขาดาวคนเดียว อยู่บ้าน อยากไปเที่ยว <laughs> เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวๆ ใส่ชุดแป๊บ ปึ๊บ โอเค ตามหากล่องอย่างคือเก่า โอ้ย มืดแท้ เอ้ย เราอยากได้กล่อง อู้ ตกแมปบ่ไป เอ๊ะ กล่องนี่ไง เยี่ยมเลย อู้ โอเคอยู่ โอเค ปึ๊บ ใส่เสื้อ ใส่กางเกง นี่แหละ ดาบก็ได้แล้ว อืม ไปไปไป ยาวไป ไปทางนี้ก็ได้วะ อือ อือ ไปไป เอา โอ๊ย ไปทางไหนวะนี่ หลง โอ้ย หลงเว้ย เอา เดินมั่วแล้วดิ ทางนู้นมีคนไม่ไป ไปทางนี้แหละ เออ กล่อง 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 โอเค กล่อง เราต้องการดาบที่ดีกว่านี้กับอาหารเยอะๆ อู้ โอเคอยู่ ได้อยู่ โอเค หมวกนี่ เดี๋ยวครบเซต โอเค เอ้ย หมวก เอาหมวกเหล็ก นี่ ปึ๊บ อืม กล่องมีไหม ตรงนี้ไม่มี จำได้อยู่ เออ ไม่มี ไม่มีดิ เดี๋ยวตามคนไป เอ๊ะ อิช เออ จ้า แล้วแต่เลย เปิด ใครปิดตบคว่ำเลย อุ๊ย กล่อง มีคนไหม ไม่มีก็ไปสิ รออะไร ปึ๊บ จำได้ว่าเหมือนเหมือนใต้น้ำมีอยู่นะ มีปะวะ ลืม เหมือนมีอยู่นะ เอ๊ะ เขียนหาละ ไปหากล่องข้างบนก็ได้ แล้วจะไปไงวะเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ขึ้นทางนี้ อิช นี่ไง ไปไปไป ตามไป เอ้ย ไม่ใช่ เดินไป อืม อืม ห้องนี้มีกล่อง โอเค สงสัยยังไม่มีคนมา นี่ไง เออ ได้รองเท้าเหล็กแล้ว ไปหากล่องข้างบนมีนะ ใช่ปะ ใช่ปะวะ ขึ้นไปดูแป๊บ เหมือนจะมี นี่ไง อู้ ได้ดาบเหล็กแล้วเว้ย เออ เอ้ย ไม่ใช่ดาบ <laughs> ดาบหิน มันจะมาปะเนี่ย มันไม่มา งั้นเราก็ไป เออเดิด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  ไปไป จึ๊บ ลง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  ตี ตีมัน ตีมัน ตี ตี ยืนค้างวอ ตี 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 อยู่ไหนวะ ตี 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 เยี่ยม อืม กินอาหารแป๊บ เต็มไหม เกือบเต็ม เดี๋ยว ดึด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  เก็บของดิ เออ เออ อือหือ กางเกงเหล็กได้แล้ว เย้ เออ ไป ทางไหนเนี่ย ทางนี้มีกล่อง โอ้ เหล็กเหล็กเหล็ก อยากได้ crafting มากเลย อยากได้ crafting table craft ได้ปะวะ ลืม เพราะคราวที่แล้วลอง เล่นเครื่องเก่ามัน craft ไม่ได้ เดี๋ยว โอ้เนื้อนี่เยอะนี่ เอามากินสิ จึ๊บ อืม ไม่ไป เฮ้ย วันนี้เป็นวันปีใหม่ ปีใหม่ปีหน้าจะทำอะไร ไม่รู้ ทำตัวให้ดีกว่าเดิม มั้ง บางทีก็เหงานะ อยู่ปีใหม่ อยู่บ้านมันก็อยากไปเที่ยวอ่ะ แม่ไม่พาไป ใครมันจุดไฟเล่นวะนี่ อ้าว อะไรวะ อ๋อ ผมชนะแล้ว เออ ง่ายอย่างนี้เลยดิ โอเค อ๋ออ๋อ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละกันนะจ๊ะ อ้าว เออ นี่ นี่ ได้ชุดด้วย ใส่ชุดด้วย เออ ดี โอเค แค่นั้น ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เย้ <laughs> บ๊ายบายครับผม สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า